เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Garry's Mod ในแมพที่ชื่อว่า Death House นะครับ วันนี้เรามากับ กรมพญาขนงาม และ No Face นะครับ เอาละครับ คราวนี้เรา ไปลุยกันดีกว่านะครับ ไป
ก็คือถ้าไม่ถือตะเกียงแล้วมันจะมืดเลยนะ
คนอื่นเห็นมืด คนถือเห็นสว่าง
เออ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว หมดนี้เขาให้ทำอะไรอ่ะ
อุ้ยเมื่อกี้เจอเต็มเต็มเลย
อ้าว อะไรวะเพิ่งเปิดคลิปมาโดนเลยเหรอ
ใครโดน
พี่อามโดน
เจอซอมบี้วิ่งเข้ามาเมื่อกี้
จริงดิ เดี๋ยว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 
โคตร โคตรชิ
ปิดก่อนปิดก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้
เดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็น
เมื่อกี้แอนตูดลอยเข้ามาเลย
เอ้ยมันมีประตูเดียวต้องไปแล้วแหละ
ไม่มีประตูเดียวอ่ะ
มีตัวอักษรเดียว
ไปมันมันเขียนไว้ว่าอะไร
โพลีแคท
โกรวาด
โพลีโพลีแคท
โพลีแกรฟ
คนละลองคนละลอง
ไวเปอร์อะไรอะไรวะ
ถ้าเธอรักใครมากสักหนึ่งคน
คินนี่
น่าจะเป็นครอบครัวมั้ง
จองจองเลยเหรอ ไปเออเดธเฮาส์
เฮ้ยขี้ขวานต่อยนี่หว่า
เออ
ขี้ขวานต่อย
เดี๋ยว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 
ดวงตาซาสึเกะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ในวงแหวน
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น
โดนอะไรวะ
โอ้ย
เอ้าตัวนี้ก็มี
ตกลงมาข้างล่างอ่ะ
จริงอ่ะ
เออ
เออ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห อ้าวออกไม่ได้
ตกมาเพื่อนกูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้ามาเปิดประตูให้หน่อยดิ เข้ามาเปิดประตูให้หน่อย
โอ้โหโดนคนสุดท้ายโดนอย่างหนักเลย คนสุดท้ายโดนอย่างหนักเลยอะ
ไหนไหนไหน
อ้าว ต้องเปิดประตูกันเองวะ
เปิดไม่ได้
ยอมฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันแล้ว
นี่ไง
ที่นี่ที่ไหน
เฮ้ย
อ๋อถ้า
คือลูกตาที่เดิม
ถ้าลงไปคนแรกมันจะเจออย่างนั้นเหรอ
เออ
เดี๋ยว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  แล้ว
แล้วติดเลยคราวนี้บั๊กเลย
ไปไหนต่อ เฮ้ย
อันนี้ติด
ไม่ใช่ไม่ใช่หาทางเข้ามา เออ
เออ
แล้วนี่อยู่ไหนก็ไม่รู้อะ มาฝั่งนี้ มีประตู
พี่อาร์มไปไหนแล้วนะ
เออประตูตันไปทางนี้
พี่อาร์มพี่อาร์มตายเกินใหม่อะ
พี่อามตายยัง อามตายยัง
ตายเกินใหม่มันอยู่ห้องลงศพ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ใคร เฮ้ยโอ้โห สะดุ้งเลย
ใครมารับไหม
กลับไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ใครอะ หัวโล้น
มันกลับไม่ได้พี่อาร์มพี่อาร์มหาทางมาเองได้ไหม
ๆอันนี้อยู่ไหนไม่รู้อะ เอ้ยเปิดประตูนี้ได้แล้ว อาร์มอยู่ไหนละ
อุ้ยอุ้ยอยู่ห้องมืดๆทางมืดๆ
เออนั่นแหละ ลุยเข้าไปเลยเดี๋ยวเจอทางไป
ทาง
ซ้ายหรือขวา ขวาหรือ
เดินชนเรื่อยๆเดินชนกำแพง
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วเจอกัน
เออ
โหจะมา ใช่ไหมเมื่อกี้
ไปไปไป
ไหนพี่อาร์มเจออะไรบ้างเมื่อกี้
ดวงตา ไอห้องดวงตาที่เห็นครั้งแรกตรงเข้าไปแล้วแม่งตกไปข้างล่างวะ มีทางต่อไปอีกแต่กูเข้าตาย
<laughs>
ไม่ไปไม่ไปทางนั้นแล้ว
มันอยู่ไม่ไหว ไหว
เจอผีคานมาแล้วกรีด
มันอยู่ไม่ไหว
โคตรหลอนเลย
นี่นี่นี่ มีสองประตู เอ้ย
โอ้ย
โอ้โห สะดุ้งเลย
ตี
ประตูนี้แล้ว
ดนตรีนี่มาแบบ epic
วันนี้ก็
epic
แดงแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าใครปิดอ่ะ
อ้าว
ต้อง
เฮ้ยตก
เฮ้ยทางเดียวกันทางเดียวกัน
ลงแล้ว
มาแล้ว ลงมาดิอีกคนนึงออกมาหมดแล้ว โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เข้ามาเลย มีทางไปต่อ ต้องทุบ
เอ้า
วิ่ง เลย
เอา เอาไปไม่ได้ เอามาอีกทางนึง
อ้าว อ้าว
เดี๋ยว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 
อ้าว
เอาติดไปตามตามไปไม่ได้
<laughs> ทุบล่างทุบล่างมาเดี๋ยวส่องไฟบอกให้
เกม เกม มันมองไม่เห็นคนอื่นสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นเห็นข้างหน้าปะถือไฟดูดิถือไฟดูก่อน
เห็นไหม
นั่นอะไร
อ่ะมึงทุบเดี๋ยวกูส่องไป
เดี๋ยวทุบ
เห็นปะ
เว้ยโทรให้
ให้มา บน
อ่ะทุบทุบ
กลาง ล่าง
อ่ะล่าง
กลาง
ล่างเดินไปอีกหน่อยเดินไปอีกหน่อยเดินไปอีกเดินไปอีก ทุบข้างล่าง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  ล่างล่างล่างอีกล่างอีก เออหมด หมดแล้วหมด หมด
ถือไฟอ้าวหายไปไหนแล้ววะไอ้คนนั้น หายไปไหนแล้ววะ
หายไปแล้วไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เว็บไปไหนอะ
ติดอยู่ข้างข้างหลัง
ตามไปไม่ได้
ประตูมันปิดเฮ้ย ศพหาย
ยังยิงติดอยู่ห้องเดิมมันมีมันมีอีกประตูขึ้นมาแต่ว่า ยังไม่อยากไปเผื่อให้พี่หาให้เยตีไป
เฮ้ยมีทางไปแล้ว
อืม
โอ้โหแล้วมีทางไปทางนี้ด้วย
ทางไหนดี
ทางทางกว้างก่อนปะ
เอ้า
เฮ้ย
เชื่อม
เข้ามาได้ไง
เชื่อมกับห้องเมื่อกี้ เชื่อมกับห้องเมื่อกี้
กูตกใจนึกคอยวิ่งมา
<laughs> ไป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 
โอ้ สะดุ้งเลย เรากำลังสลับสลับเป็นไอ้แฉลงพอดีเลยมืด
เฮ้ยมีทางลง ต้องทำลาย ถือได้ถือได้
ๆต่อยมัน
ไปแล้วปะ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง ไปหนึ่งสองสาม
โดดเลย
จับเลยน้ำเลย
ลงได้ลงได้ปลอดภัย
คนตาย
ไม่มีปริศนาเลยเลย
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
แบบนี้ไม่น่าแบบนี้ไม่น่ามีปริศนา
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้มีอะไร
โอ้โหกำแพงดีกว่า
เฮ้ยนี่มีทางเลี้ยว ติดตรงนี้มีของดี
ไปไป
ล็อกกำแพงไหม
เออล็อกกำแพงขวามือนี่เจอทางไป
เดี๋ยวหลง เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง
เฮ้ยอะไรแวบ
แวบๆรอกันดิ เอาหรือขวาดิ
ๆตรงนี้ลูกกรง ตรงนี้มีช่อง ตรงนี้ตรงนี้ มีช่องเดี๋ยว
Go let's go
หนังสือพิมพ์ถือหนังสือพิมพ์อยู่
เอาไปไหนอะ อาหาย
เฮ้ย
ไหน
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้ใคร
เสียงอะไร
เออเสียงอะไร
มันบอกให้เก็บเก็บหนังสือพิมพ์เหรอ
เฮ้ยมีช่อง
เฮ้ยนี่ประตูเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวแฉลงแฉลงทุบ เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวใจใจหายเลย
โอ้ย
ใจหาย
โผล่ขึ้นมาได้ไง ทุบเลยทุบเลย ทุบได้ป่าวะ
ทุบแล้วไม่แตก ต้องกลับป่ะ
เออสงสัยต้องไปหาทางต่อ
เมื่อกี้เก็บหนังสือพิมพ์แล้วมัน มันให้เก็บหนังสือพิมพ์หรือเปล่า
เฮ้ยนู่นอะไรอ่ะ นี่มีประตู เปิดได้แล้ว ที่นี่มีอะไร ทำลายให้หมด เฮ้ยอะไรลอย อะไรลอยผ่าน
ตอนตอนเปลี่ยนเป็นแฉลงเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยแม่งมืด
นี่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 ห้องนี้
ห้องหุ่นปะเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะ Stay in the light
อยู่ในแสง
แค่เนี้ย
ในนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปยังไง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
โอ้ตกใจคิดว่าเปิดไม่ได้ มามามาครบยังครบยังไปไปไปแม่งมืดเกินไปอะ ตรงนี้คือทางที่เรามาปะ นี่ช่องเล็กช่องเล็ก
น่าจะใช่ เอาพี่อาร์มไปไหน เอาอยู่นี่อยู่นี่
นี่นี่มาช่องเล็ก อ้าว
ช่องเดิมอะ
ก็ที่เราที่เราเก็บหนังสือพิมพ์
ที่มันเจอหนังสือพิมพ์
เออว่ะ
หาหนังสือพิมพ์ไหมรู้สึกเหมือนเมื่อกี้มันมีขึ้นอยู่ รับจำนวนหนังสือพิมพ์
นี่นี่เออทางนี้อ้าวตัน
ไม่มี
ขวาชิดขวาไว้ เมื่อกี้ชิดซ้ายมา
เดี๋ยวศพเหมือนเดิม
เออว่ะ
แล้วห้องขาวๆนั้นน่าสนใจว่ะ มีอะไร
เออ
บอก Stay in the light ให้อยู่ในแสง
เดี๋ยวอันนี้ศพชิดขวามา ขวามา นี่ห้องขวา ห้องขาวขาว
Stay in the light ลองปิดไฟไหม
มันปิดเองเหรอนะ
ไหนเราปิดไฟ
เปลี่ยนเป็นแฉลงให้หมดปะปิดไฟเปลี่ยนเป็น
เฮ้ยมันมีแสงอะ
ไหม นี่ไงประตูลับยึดเป็ด
เฮ้ย ทำได้ไงวะเนี่ย
เชฟ Stay in the light ว่ะ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประตูเปิดไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรลอยมาเมื่อกี้
เฮ้ย
ขนลุกเลย
อะไรวิ่ง
เดี๋ยวทำไมมาอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่เมื่อกี้มันบอกว่า
เดี๋ยว <laughs> หมาเห่า
เสียงวะ เสียงหนู
หมาเห่าหมาเห่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอะไรอ่ะ ยื่นมือออกมา
โอ้โห
เป็นไร
โอ้
กี้เจออะไร
ของแบบนี้ต้องลองด้วยตัวเองสิต้องลองด้วยตัวเองจริงๆ
ทำไมวะเมื่อกี้โผล่ไปมองมองเหรอ
ต้องลองมันต้องลองสิ สักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้
โอ้โห
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ตายตายเลยเหรอ
ไปสงสัยเราต้อง
ใครอยากลอง มีใครอยากลองอีกไหม
เดินทางสายกลาง เฮ้ยทางนี้มีช่อง
เช็คแม่งทุกกรงอ่ะ นี่มีประตูด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปประตูก่อนอันนั้นมีหลุม
นี่มันตันอ่ะเออมี
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วหลุมหลุมนี่ไปไหนอะ
มันดีที่มี
ตกไปตายป่ะ
ตรงมันมีแสงเห็นเล็กๆใช่ไหม
เออข้างข้างหน้าไปดูข้างหน้าก่อนหลุมนี่ไว้ที่หลัง
จะลงหลุมเฮ้ยถ้าตายก็เกิดตรงนี้นะไม่เป็นไรนะ
หลุมนี่กลัวกลับมาไม่ได้
ตายก็เกิดตรงนี้ไง
หลุมกลัวไม่ได้ตายดิกลัวพลังไปต่อ จะไปดูก่อนนะ เดี๋ยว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 
ไปเดินวิ่งเล่นโดนเลย
ยังไงไปดูไปดูประตูก่อนปะ
มีคนลองของ
เพราะว่าหลุมมันเผื่อทางไปต่อปะ
มีคนลองของ
ไม่ได้ลองวิ่งเล่นโดนเลย
ประตูแรกประตูแรก อ้าว
อ้าว
ทำไมล็อกอ่ะเมื่อกี้เปิดได้
เมื่อกี้เปิด
ไปแย่งกันเปิดไงมันก็เลยกลายเป็นปิด
ใช่อ่ะ
เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ
นี่นี่นี่เปิดได้
แต่เป็นล็อกหมดเลยเหรอ แต่แต่ไม่อยากเข้าเลย
เฮ้ย เสียงโทรศัพท์
ตายมา
นี่นี่นี่โทรศัพท์ ไร้สายด้วย
รับดิ
You're probably wondering why you're here.
Well, I'm not going to tell you that.
ฮัล โหล ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเลย
All I can tell you is that if you want to leave, you will do exactly as I say.
เสียงเสียงซาว มันกบมินเลย
If you show any sign of resistance to comply, I can kill you if I want. It's your choice.
ท่าโทน โคตรทุเรศ
Do we have an agreement? Good, good. Now, to get through the door over there, you have to enter a secret code. Listen carefully. The code is two, one, seven. After you pass it, I'm going to ask a small favor.
ช่วยบิงหัน
เมื่อกี้มันบอกโค้ด
อ๋อบอกรหัส ประตู
See you on the other side.
ใช่ปะ
two one nine seven
ใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วรูนะไหนไปลองไปดูรูก่อน
ไปดูรูไปดูรู
นี่มีทางไปต่อ
โคตรน่ากลัว
ไปไหนเนี่ย
อ้าว
เออ ไป
<laughs> ทางไปต่อ
เดินหันหลังแม่งเลยเดินหันหลังแม่งเลยเดินอะไรไม่กลัว
ไป
เราเข้าประตูมาแล้วนะครับ
เฮ้ยเสียงโทรศัพท์
เฮ้ยระวังระวัง
เสียงโทรศัพท์
นี่
เสียงโทรศัพท์ รับโทรศัพท์อีกแล้ว
Ah, hello again. You're probably wondering what that favor I mentioned was. Well, here it is. You see, there's something I need you to find down in these corridors. It's very important to both you and I.
เนี่ย
I need you to find a key. This is the key that can lead to your escape. But I need it too.
บอก
I need it
ให้หาขี้
and therefore you're going to have to find it. The only reason I'm not going to get it is because it's lost in the corridors in which an
โทษที
ติดติด
insane man prowls in the darkness. Now this seems fair, doesn't it?
เอ้าเอ้า
Better you than I.
เอ้า
Haha.
เฮ้ย
เอา
เดี๋ยว
ไป
Have fun.
ลาก่อน
เข้าไปไม่ได้
ลาก้อยเลย
เฮ้ยมีทาง ไปไปเผชิญโลกคนเดียว
สรุปคือ โซโล่ซะ
เอาไง
ไป ไปทางไหนดี
นี่ไหมพร้อมกันนะ หนึ่งสองสามอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ปิดเรียบร้อย คราวนี้เราจะไปไหนดี
คือต้องคนละห้องเหรอ
เออมันมันมันให้คนละห้องเลย อ้าว
จัดไป
อ้าวโอ้
ครบยังครบยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
อ้าวสวัสดี เจอกันแล้วเนี่ย
ไหนอาร์มอยู่ไหน
อยู่ห้องเดิมอยู่เลย
ไหน วิ่งมายังมาเจอกันยัง นี่เจอกุญแจตรงเนี้ย
ทุกทางมาเจอกันหมดเลยปะ
อาร์มอยู่ข้างหลังปะ
น่าจะอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยออกมาแล้ว
โอเค
เจอหน้าผีโอ้โห
ไหนไหน ไหนไหน
หน้าหน้าเสียอะไร
ดำดำ มีเขี้ยวด้วย
ดำ
เฮ้ย
อ้าว
นี่ไงมาเจอกันแล้วไป ทางอื่นคือทางที่เรามากัน แล้วทางนี้คือทางที่เรายังไม่ได้ไป
ใช่มันวน
มีกุญแจ
มันวนมาทางเดียวกัน ตรงกลางตรงกลางอะผีดุน้อยสุดละ
แต่
เก็บแล้ว เดี๋ยวทุบโดนคนหมดเลยขวาขวานิดขวานิด โอเค
เอาใหญ่เลยกู
กล่องเพียบเลย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาละวะหลับแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เดี๋ยว
อะไรวะ
เดี๋ยว
เริ่มเยอะเริ่มเยอะ
วิ่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แปลกๆอ้าว
อ้าว
อ้าว
ไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้เห็นกันไหม
ไอ้ฟังฟังฟัง
เมื่อกี้หน้าผียังโผล่มา
อ้าว
นี่มันบอกว่าเราออกไม่ได้
อ๋อนี่คือจบใช่ไหม
จบเหรอ
นั่นอะไรวะแค่เนี้ย Texture by Night So
กระจกกระจบเลยเนี่ยนะ
<laughs> หน้าเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> น่ากลัวว่ะ
เอาละครับ สำหรับใน Garry's Mod แมปนี้ ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใน part หน้ามาติดตามรับชมกันว่าเราจะไปเล่นแมปอะไร ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ